ต่อไปนี้ก็จะเป็นกีฬาแข่งวิบากนะครับนี่
ตอนนี้นะคะกำลังตักน้ำใส่
เริ่มจากด่านแรกนะครับเอา น้ำตักกับช้อนนะครับช้อนตักน้ำ
กระโหลกจะรูปว่า
ใช่ใส่ในขวด
ใส่ขวดเออเอาช้อนตักน้ำ
ก็ถ้าไม่
เออ
เออก็ถูกแล้ว
เต็มนะก็คือต้องรอถึงพรุ่งนี้
ตักน้ำใส่ช้อนเออ
อ่านี่ต้องเติมนะครับเนี่ย นี่ฮะ
เอาให้ถึงนะเอาให้ถึงนะแล้วก็ตั้งเดี๋ยวคุณครูจะดู
Okay. ถ้าของใครไม่ถึงแสดงว่าไม่ผ่านใช่ไหมครับคุณครูครับ อันนี้นักกีฬาก็กำลังตักน้ำกันอยู่นะครับโอ้ยังใจจดใจจ่อนะครับตอนนี้ ยังได้กันไม่ถึงไหนนะครับยังลุ้นกันอยู่นะครับตอนนี้ตักกันไปลุ้นกันไปนะครับทุกคน
เอาละครับตอนนี้เริ่มแล้วครับ
นี่ฮะ
จุดแรกเป็นยังไงนะครับไม่รู้ใครนำใครตามนะครับ
อ่านี่คนนี้ก็จะเต็มแล้วคนนี้ก็จะเต็มแล้ว คนนี้ก็จะเต็มแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูกัน
นี่คนนี้คนนี้ก็จะเต็มคนนี้ก็จะเต็มแล้ว
เชียร์เลยครับเชียร์เล ย
อ่าเต็มเก้าแรกแล้วอ่า เก้าแรกเต็มแล้ว
ตอนนี้สีส้มมาก่อนเลยครับสองคนเลย
เร็ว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 
สีส้มมาก่อนสีส้มมาก่อน ตอนนี้ไม่ต้องรีบนะครับเอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์ไม่ต้องรีบ
แต่
อ่าติดคอก็ดื่มน้ำสิจ๋า โอเคตามด้วยสีสีอะไรเอ่ย
สีเขียว
สีเขียวโอ้
ตอนนี้นะครับ
สีเขียวมาแบบรวดเร็ว
กำลังดื่มอยู่นะครับ
สีแดงค่ะ
เราไม่มีคุณหนูแล้วนะจ๊ะไม่มีคุณหนูแล้วกินเลยเอาเลยเอาเลย
เอาสีม่วงนะคะ
เอาเลยเอาให้หมดเลยครับเอาให้หมดเลย เอาให้หมดเอาให้หมดกินให้หมดอ่าแบบเรานี้นะครับมาถึงจุดที่สองนะครับ
หลอด หลอดหลอดหลอด เนี่ยนี่ฮะกินกันอยู่กินกันอยู่แย่งกันอยู่ตอนนี้
ตอนนี้มาถึงจุดที่สอ
กินให้หมดก่อนกินให้หมดอ่าหมดแล้วคนแรกอ่าหมดแล้วหมดแล้ว
งต่อไป กับเบอร์กับปากกับ
กับปากกับปากกับปากข้าวกับปาก
ปากปาก
ไอ้ใช่
ไม่ใช่ค่ะเอาใหม่
ไม่เข้าใจนะครับไม่เข้าใจ
ไม่ดูแสดงว่าเมื่อกี้
อ่า
อ่า
กลับมาครับโอเค กลับมากลับปาก
อ่าก็กับปากก็กับปาก
กลับปากกลับปากกลับปาก
เอามือบังลมได้เอามือบังลม เอามือบังลมได้นะคะ
ปากคอปากคอ
กลับปากกลับปาก
กับปากนะคะเอามือบังลม
อ่ะเริ่มมาเลยคุณมันคุณคนแรกเริ่มมาเลยเริ่มมาเลย
เอามือเอามือบังลมได้นะคะ
โอเคกลับปากกลับปาก
โอเค เอาไปเร็ว
ไปแล้วสีส้ม
เอาลูกโป่งเอาลูกโป่งแล้ว
ไป
แข่งกันอยู่สองคนสุดท้ายสองคนสุดท้ายปอปง
อาสิเสียเรียกมาใหม่เรียกมาใหม่ โอเคใช้ปากที่เรียกมาใหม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 ่
ออกแล้วหมดแล้ว
อ่า
สีส้มนะคะสีส้มกำลังเป่าลูกโป่งแล้วนะคะ
เอากับปากนะครับเอากับปาก
เร็วใครจะแตก
สีส้มตอน
อาโย
ก่อนกัน
นี้
อาโยแล้วก็ใส่ครับใส่แล้วครับใส่เลยโอเค
ส้มค่ะ
ระวังนะ
โอเคใส่เลยครับใส่เลย
สีส้ม
ออกไปออกไปอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด
สีส้มนะคะที่หนึ่ง
เอาเข้าไปเอาไปอย่าเพิ่งหยุด
สีส้ม
โอเค
อย่าเพิ่งหยุดใหญ่มากเลยยังไม่แตก
เอาให้แตกเอาให้แตก
สีส้มนะคะ
ที่สองสองค่ะอ่าที่สองนะครับ
คนที่สองคนที่สามคนที่สาม คนที่สามคนที่สาม
ที่สองสีส้ม
ที่สอง
สีส้มสีส้ม
ดูจากรูปดูไปเลยจะจะแตกแล้วจะแตกแล้ว
ไปลูกไป ไปลูกไป
เอา
โอเค
เขียว
ขึ้นเลยครับขึ้นเลย
เที่ยว
เออ อ่าคนนี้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  คนนี้คนนี้คนนี้เออนี่
เอา
อ่า โอเคหมดเวลา
และนี่คือโฉมหน้าของผู้ที่ชนะนะครับเราเชื่ออะไรเชื่ออะไร
เสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้ง หกคน
พี่ตีคนเนี้ย
แปดคน
อ่านะครับต่อไปนะครับจะเป็นป สามปสี่
โอ้ที่หนึ่งที่สองเป็นสีส้มหมดเลยโอ้สุดยอดไปเลย
สีเขียวนะคะนักกีฬานักกีฬากองเชียร์สีเขียวจะล้นออก
เริ่มแล้วนะครับ
แล้วค่ะ แตะเพื่อนเพื่อที่จะคาบปิงปองมาที่น้ำนะคะแล้วก็มาเป่าลูกโป่ง
นี่ฮะ นี่ความเซียนความเซียนก็ตักน้ำใส่อย่างเดียวเลยครับ
กองเชียร์นะคะเงียบกริบนะคะเชียร์มากตา
ใส่อย่างเร็วเลยตอนนี้ ตอนนี้ยังช้าอยู่คนนี้ยังช้าอยู่
โอ้ กองเชียร์เชียร์เร็ว
คนนี้ไปเร็วไหมไปเร็วไหมโอ้คนนี้มองไม่เห็นเลย
ค่ะ
โอ้คนนี้ตักเต็มเสร็จแล้วเหรอ
นักกีฬาเขามีกำลังใจนะเขาจะได้ตักเร็วๆเอามาแล้วค่ะสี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 อะไรสีส้มกับสีแดง
โอ้โหเร็วมากคนนี้ สีม่วงนะครับสีม่วง
คนที่ตัก ลูกปิงปองก็บอกว่าฉันก็หิวเหมือนกันก็อยากจะกินเหมือนกันปากใช้ปากตอนนี้สีแดงมาแล้วนะคะสีแดงมาแล้วค่ะ
สีม่วงน้ำดูนะ โอ้ สีแดงเดินไปแล้วสีแดง
สีแดงนำมาแล้ว สีส้มมาแล้วค่ะ ไปค่ะ
โอเคสีแดงโอ้สีแดงนำแล้ว
สีส้มมาแล้วค่ะ สีแดงมาแล้วค่ะ สีแดงอ่ะไปสีแดง
โอ้สี โอ้
สีส้มมาแล้วค่ะ
สีส้มสีส้มตามมาติดๆสีส้มตามมาติดๆ
สีส้มค่ะ สีแดง สีสีสีอะไรเอ่ยสีม่วง ถ้าหล่นไปใส่ใหม่ค่ะถ้าหล่นไปใส่ใหม่ค่ะใจเย็นๆใจเย็นๆไปค่ะสีเขียวมาแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็จะเต็มแล้วสี
สีแดงคนที่สองมาแล้วนะคะ
สีแดงนะครับสีแดงเป่าก็จะเสร็จแล้วนะครับ
สีแดงตอนนี้สีแดงสีแดงสีแดงจะแตกไม่แตกสีแดงจะแตก
ใครจะเป็นคนแรก เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สีเนี่ยฮะคนที่สองลุ้นยังครับตอนนี้สีส้มนะครับ
สีเขียว
เอ้ย
ส้มค่ะ
สามโอ้ เขียวเขียว โอ้นี่ดียะนี่ยะโอ้ดียะกำลังเป่าดียะ
แดงเขียวส้มนะคะสุนิตาเชิญจี้เลยค่ะ
ดียะเป่านะโอ้โหเป่าตอนนี้ดียะ โอ้พ่อมันอยู่ไหนพ่ออยู่ไหนพ่อมันเชียร์ดียะ
ไหนๆเราก็มาถึงแล้วนะคะก็เป่าให้มันแตกไปเลยเนาะ
เอาเลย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  เออ
เออเออเอออ่ะอ่ะไม่แตกเอา
เออ เออคนนี้ไม่แตกคนนี้ไม่แตก ไม่แตกเป่าเป่าให้ที่ไม่แตกแม่มัน
ปิยา
ตอนนี้นะครับเริ่มแล้วนะครับสำหรับตักน้ำใส่ขวดนะครับตอนนี้ตักน้ำใส่ขวดจะงกดูเงานะครับตอนนี้ใครจะได้ที่หนึ่งอยู่ตอนนี้ใครยังไม่มีใครเต็มนะครับดาวดูหน่อยลูกดาวดูหน่อยดาวดูหน่อยดาวดูหน่อยย้อนดูอยู่ดูเร็ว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  ยกขึ้นมาดูเต็มยังเต็มยังอีกนิดเดียวนิดเดียวเร็วเร็วห้าเต็มไปแล้วหนึ่งคนหนึ่ง ยังไม่เต็มยังไม่เต็มเอาเร็ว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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เริ่มแล้วเริ่มแล้ว มาแล้วมาแล้วกินแล้วกินแล้ว เอาหมดแล้วคนนี้ น้องดาวน้องดาวจุก นี่ บังอ่ะบังอ่ะนี่ยังเยอะยังเยอะอยู่ดูดน้ำอยู่ดูดน้ำใกล้หมดแล้วเอาไปนี่นะโอ้โห
นะคะปหกนะคะจะเร็วหน่อยนะคะเอ้ยมาใหม่มาใหม่
โอ้โห
เอ้ยหลุดมาแล้วหลุดมาแล้วเร็วมาก สีม่วง เอ้ย
บีบบีบบีบเก้าเป้า
สีส้มสีส้ม ฟาว
ต่อไปเลยต่อไปเลย
ม่วงที่สองเขียว
พี่มาหน่อย
ที่สาม ไม่บีบค่ะ สีสีอะไรเมื่อกี้ ที่สามสีแดงค่ะม่วงหนึ่งเขียวสองแดงสาม
แดงสาม สีโน้นไปบีบเมื่อกี้
ไม่บีบนะเมื่อกี้บอกแล้วนะคะว่าไม่บีบนะคะ
ลูกยังเล็กอยู่เลยยังบีบปึ้งแล้ว